สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับ 11 บอนสีที่เป็นตับวีรชนค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ลำดับที่ 1 บอนสี นายพันเลืองค่ะ ลักษณะใบ รูปใบยาว พื้นใบสีแดงค้ำอมดำค่ะ เขาจะมีกระดูกและเส้นสีแดงอมดำ เม็ดใหญ่ขาวอมชมพูห่างๆค่ะ ว่างหูเขียวหยก หูชิด ก้านสีดำค่ะ สาแหรกชมพูแก่ สะโพกใหญ่ คอใบชมพูแก่เช่นกันค่ะ คุณบุญมีเพชรดี จังหวัดนนทบุรีค่ะ ให้ชื่อเมื่อปี 2522 ค่ะ ลำดับที่ 2 บอนสี นายแท่นค่ะ ลักษณะใบ รูปใบโพ พื้นใบสีชมพูแก่ ขอบรอบใบเขียวค่ะ กระดูกและเส้นมีสีขาว เม็ดสีมีขนาดเล็กสีขาวเช่นกันค่ะ ลักษณะหว่างหูเขียวหยก หูชิด ก้านสีเสมอ มีสแลกใหญ่สีดำค่ะ สะพานบางๆ คอใบมีสีขาวนวล คุณบุญมีเพชรดีจังหวัดนนทบุรี ให้ชื่อเมื่อปีพ.ศ. 2515 ค่ะ ลำดับที่ 3 บอนสี นายโชติค่ะ ลักษณะใบเป็นรูปใบโพ พื้นใบสีแดงอมดำ ขอบรอบเล็ก ใบเขียวอมดำค่ะ กระดูกและเส้นจะมีสีขาวอมเขียว ก้านสีลายบัว มีเสี้ยนละเอียดสีน้ำตาล เมื่อโตเต็มที่นะคะ จะมีเม็ดสีแดงห่างๆระหว่างหูชิด คุณบุญมีเพชรดี จังหวัดนนทบุรี ให้ชื่อเมื่อปีพ.ศ. 2522 ค่ะ ลำดับที่ 4 บอนสี นายทองแสงใหญ่ค่ะ ลักษณะใบ รูปใบยาว พื้นใบสีชมพู ขอบเขียว กระดูกและเส้นจะมีสีแดง เม็ดสีจะมีสีขาวพร่า มีก้านสีสายบัวปอก มีเสี้ยนละเอียดสีน้ำตาล ลักษณะสะพานใหญ่ คอใบสีชมพูอ่อนค่ะ คุณบุญมีเพชรดี จังหวัดนนทบุรี ให้ชื่อเมื่อปีพ.ศ. 2513 ค่ะ สำหรับบอนสีตับวีรชน ลำดับที่ 5 ค่ะ บอนสีนายทองแก้ว ลักษณะใบ รูปใบยาว พื้นใบสีแดงอมชมพูเป็นมัน ขอบรอบเล็ก ใบเขียวอ่อนค่ะ กระดูกมีสีแดง เส้นแดงมีน้ำตาลไหม้ทับ วิ่งผ้าข้างกระดูกชมพูแก่ ก้านใบสีแดงดำ มีสะพานหน้าใบถึงคอใบ สแลกมีสีดำ หูตัดและม้วนขึ้นค่ะ คุณบุญมีเพชรดี จังหวัดนนทบุรี ให้ชื่อเมื่อปีพ.ศ. 2513 ค่ะ มาถึงลำดับที่ 6 ค่ะ บอนสีนายอินค่ะ ลักษณะใบเป็นรูปใบโพธิ์ พื้นใบสีแดงเป็นมัน ขอบรอบใบสีเขียวอมดำค่ะ เขามีกระดูกสีแดงและเส้นแดงมีสีดำทับ วิ่งผ้าข้างกระดูกมีสีชมพู สะโพกใหญ่ ก้านสีแดงดำ สแลกชมพูอ่อน สะหน้าสีดำ หว่างหูม้วนขึ้น คุณบุญมีเพชรดีจังหวัดนนทบุรี ให้ชื่อเมื่อปีพ.ศ. 2513 ค่ะ มาถึงบอนสีตับวีรชน ลำดับที่ 7 ค่ะ บอนสีขุนสันค่ะ ลักษณะใบ รูปใบยาว พื้นใบสีแดงอมดำ ขอบรอบใบสีเขียวแก่ค่ะ กระดูกและเส้นสีแดง มีเม็ดใหญ่ขาวอมชมพู ก้านใบมีสีแดง มีเสี้ยนดำหยาบถึงใบคอ สะโพกใหญ่หว่างหูม้วน คุณบุญมีเพชรดี จังหวัดนนทบุรีให้ชื่อเมื่อปีพ.ศ. 2513 ค่ะ มาถึงบอนสีลำดับที่ 8 คือบอนสีนายเมืองค่ะ ลักษณะใบ รูปใบยาว ขอบใบยก พื้นใบมีสีเปลือกมังคุดอมชมพู ขอบรอบใบมีสีน้ำตาลอมเขียวค่ะ มีกระดูกและเส้นสีชมพู มีสีเขียวทับสีขาว พร่าอมเขียวกระจายทั่ว หูยาว หว่างหูม้วนขึ้น ก้านสีสายบัว มีเสี้ยนละเอียดสีน้ำตาลแก่ คุณบุญมีเพชรดี จังหวัดนนทบุรีให้ชื่อเมื่อปีพ.ศ. 2522 ค่ะ บอนสีลำดับที่ 9 บอนสีนายดอกค่ะ ลักษณะใบ รูปใบยาว พื้นใบมีสีชมพูแก่ ขอบรอบใบเขียว กระดูกขาวเส้นขาว มีสีเขียวอ่อนทับ เป็นบอนกัดสี เมื่อต้นเล็ก พื้นใบมีสีเขียวอมขาว ก้านเขียว สีก้านมะลิ มีเสี้ยนละเอียดสีน้ำตาลไหม้ สะโพกใหญ่ หว่างหูม้วนขึ้น หูตัด คุณบุญมีเพชรดี จังหวัดนนทบุรีให้ชื่อเมื่อปีพ.ศ. 2516 ค่ะ บอนสีลำดับที่ 10 ค่ะ บอนสีนายทองเหม็นค่ะ ลักษณะใบของเขาค่ะ รูปใบยาว พื้นใบสีแดงอมชมพู ขอบรอบนอกใบเขียวค่ะ กระดูกและเส้นมีสีขาวอมเขียว ก้านสีเขียวอ่อน มีเสี้ยนบางสีน้ำตาล หว่างหูเขียว หูชิด คุณบุญมี เพชรดี จังหวัดนนทบุรีให้ชื่อเมื่อปีพ.ศ. 2513 ค่ะ มาถึงบอนสี ตับวีรชนลำดับสุดท้าย นั่นก็คือ บอนสีนายจันหนวดเขี้ยวค่ะ ลักษณะใบเป็นรูปใบโพธิ์พื้นใบสีแดงเป็นมัน ขอบรอบใบสีเขียวอมดำค่ะ กระดูกและเส้นสีแดง เม็ดขาวอมชมพูประกาย ก้านสีแดงดำ สะแลกชมพูแก่ สะหน้าสีดำ หว่างหูมวนขึ้น คุณบุญมีเพชรดี จังหวัดนนทบุรีให้ชื่อเมื่อปีพ.ศ. 2512 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มบอนสีบายบ้านกฤษณะ และทุกท่านที่เกี่ยวข้องค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ